ไม่ได้อะไรอ่ะรถอะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ยแม่งมาเป็นล้านเลย
ทำไมอ่ะ
อยากเลือดกบปากว่ะไอ้เหี้ย การเล่นอะไรวะ
<laughs>
807
อยากโดนยิงแบบในอีสปอร์ตเว้ยอยากโดนยิงแล้วไม่ได้ลุกว่ะไอ้เหี้ย
เหี้ย
อยากโดนไฟแข็งๆว่ะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับพี่
อยากโดนบัฟจนหูดับว่ะไอ้เหี้ย
อยากโดนไฟแบบ
ม็อกเลขอะไรม็อก
ตึงๆอ่ะไอ้เหี้ยอยากโดนแบบยิงแล้วแบบขี้หัวร้อยอ่ะแต่มันไม่มีดิไม่มีทางหรอกเกมมียากันเทเซอร์ในที่เนี้ยน่าจะมโนดิเนี่ยเป็นปืนบวก5มโนอ่ะกูตรงละ
651
ผู้ปรับตลาการ ผู้ปรับ
ไม้มโนไอ้เหี้ย
<laughs>
แต่โดนอยู่
จะหักอกผม
วัดเลยไหมล่ะพี่วัดเลยไหมล่ะ
ไม่คุณจะหักอกผมเลยไงคุณบางแผน
อะไรครับ
จะหักอกผมเลยไง
หักอกอะไรครับ
เพื่อนคุณหักอกผมไม่พอคุณจะหักอกผมอีกเหรอ
อ๋อแนะนำให้คุณไปอาบน้ำก่อนนะคุณจุก
ว่าทุกวันแหละครับ
แพ้เลขอะไรมี6 ขวดตอนเนี้ย
ไม่แต่ผมว่าผมอาบน้ำมาแล้วผมไม่เหมือนไอ้มอคโคนะไอ้เหี้ยสกปรกใส่สูททุกวันเลยดูดิ
ก็ไปหกเลย เลข807
หล่อนจัดอ่ะ
เอ้ยเหลือกี่ขวด
เขาใส่ชุดธรรมดาที่นี่ใส่สูทฟาร์มงงเลย
20 พี่
อ้าวก็ชินไง
ไม่มึงอยากประกาศศักดาไงมึงอยากให้กูศรัทธาใช่ไหมล่ะ
เหลืออะไร
อะไรนะพี่
เหลืออะไร
20 20เอาปะ
แบ่งมา10แบ่งมา10
ไอชุดเทาพอดีเลยกำลังแบบที่บ้านไม่มีพอดีเลยอ่ะที่เช็ดไอเนี่ยที่เช็ดไอกับข้าวร่วงอ่ะ
เลขอะไรพี่
เอาไปเช็ดโต๊ะได้ป่ะเนี่ย
สาม 347
ไปเช็ดโต๊ะได้ป่ะไอสูตรเนี่ย ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาสูตรดีกว่าเอาหัวมึงดีกว่ากูขอตัดหัวเดดล็อกมึงอ่ะไปเช็ดโต๊ะได้ไหม
เอาปะล่ะ
เช็ดก๋วยเตี๋ยวอ่ะกูเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมาวะเนี่ย
ข อจุกบนหัวได้ปะขอยางบนหัวได้ปะ
ไม่ได้เดี๋ยวกูเอายางดีดปากมึงอ่ะเดี๋ยวกูจะเอายางดีดปากก่อนเดี๋ยวกูให้มึงเอาป่ะเดี๋ยวกูดีดปากมึงก่อน
อยากได้มัดแกงเลยวะ ขอยืมมัดแกงอะดิได้ปะ
มัดแกงอะไรคะมัดแกงอะไรมึงขายกับข้าวไหม ฮะ อยากเดินแลแกงหกว่างั้นทำไมต้องการโลหะแลกโลหิต
ดีค่ะวิน
เอ๊ะ กูตบบ้องหูมึงด้วยมึงเลิกใส่แว่นงี้กูเห็นน่ะฮะไอตาขาวโพลนเอ้ยไอขี้กลัว ฮะไอเหี้ยสูทเทาริมเหล
ให้มึงถอดแบรนด์เลยเสียแบรนด์เขาอะจริง
ไอสูทเทาริมเหล
คิดว่าทางม้าลาย
ทำอะไรเลยมึงคิดว่าจะผ่านกูง่ายเหรอกูทางมาลายแต่มึงผ่านกูไม่ง่ายนะ อ่ะ
ขอฟิตๆละกันวันเนี้ย
ไอสุดเทาริมเหลมึงเอาเลยไหมล่ะเอาเลยไหมล่ะ
หายารอดีกว่า เก็บตังค์ซื้อห่อดีกว่าว่ะ
เอี้ย มันจะหักอกผมเลยไงบางแพงจะหักผมเลยไง เอ๊ะ <laughs> โดนอยู่แล้วไอ้เชี่ยสีส้มนี่มันพวกมันปะ พวกมันปะ ไอ้สัตว์กูอยู่คนเดียวนั่นแหละไอ้เหี้ยถ้าเพื่อนกูอยู่นะมึงโดนกูแน่แหละ เหี้ย กูอยู่คนเดียวนั่นแหละไอ้เหี้ยเพื่อนกูอยู่นะมึงโดนกูแน่
พี่จุก
สวัสดีฮะตัดผมทรงอะไรครับเนี่ย
กูจะล่าซิกซิกเต็มระบบมีใครไปสนใจกูไปไหม
อยู่เลเวลล่างอะ
มึงกระทืบมันไหมมึงกระทืบกูไหม
ใส่ชุดแก๊งไปกระทืบไปล่ะ
มันไม่ได้ใส่ไม่ได้หรอชุดแก๊งอ่ะ
มันใส่
มันไส้พี่
เอาปัญญาอ่อนเยี่ยบอโคมันปัญญาอ่อนไอ้เยี่ยมันใส่คนเดียว
ใช่เหรอ
เออ
ใส่ชุดแก๊งไปกระทืบไปเลยปะล่ะ
ใส่มึงใส่เสื้อยืดไปละเสื้อยืดอะเสื้อยืดอะ
เสื้อยืด JK นะ
เออเสื้อยืดไปกระทืบแม่งอะ
เฮ้ยผมใส่ฮูดด้วย
แล้วประกาศสักดามอะแล้วบัฟมันด้วย
เอาเลยไง
ฮะ
ประเดี๋ยวงั้นไปใส่ฮูดที่บ้านปะล่ะ
มัน ไอสัตว์มันด่าโคตรแรงอ่ะตอนอยู่เลเวลล่างคนเดียวอ่ะ
มันด่าพี่ว่าไง
ด่าว่าอะไร
มันบอกว่าตะมวยทุยมือตะมวยทุยโม่นะไอ้เหี้ยจุกมึง
ขึ้นแทนเลย
โอ้โหเฮีย
มาคนเดียวมึงอย่าให้กูเจออีกนะ บอกเงี้ย
เฮ้ยแต่หมอมันขายยาอยู่เอางี้ปะล่ะ
เออแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อฮูด
กู
JK ที่บ้าน
ไม่เดี๋ยวมึงฟังก่อนเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังนี่
อ่ะ
จุกเหลี่ยมนึง เครียดไงกูอยู่คนเดียวบ้างแม่งมากับคนชื่อบางแพนอ่ะ
โอ้ยเยส เออใช่ใช่ใช่เมื่อกี้อยู่เลเบล
แม่งมาคนชื่อบางแพนมันบอกว่า เออมันบอกว่ากูมากับหญิงนายจุกถ้ากูไม่มากับหญิงมึงแดกส้นตีนกูแน่ กูเลยบอกว่าโอ้โหบางแพนกะเอาผมร้องไห้เลยไง เป็นบางเลยไง
เอาตึงเลยไงฮะเอาตึงเลยไง
กูบอกเงี้ย เออเอาผมร้องไห้เช็ดตัวเข่าเลยอ่ะ สักพักไอ้เหี้ยมาโคเสียงใหญ่ไปเลยอ่ะเป็นเหี้ยอะไรกับแฟนกูไอ้สัตว์ เฮ้ยอย่าตีมึงยาใจ ก็เป็นเหี้ยอะไรกับแฟนกูไอ้สัตว์กูบอกว่า กูก็เลยบอกว่ามึงจะเอาอะไรไปบ้างล่ะ มันบอกว่ากูอ่ะออกหากินตอนกลางคืนเว้ยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ตอนกลางคืนไอ้สัตว์บอกเงี้ยไอ้บอกโอ้อะ
มึงปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยที่ดูหนังเยอะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
เรื่องจริงเหี้ยบอกโคพวกกูงี้จริง
ดูหนังเยอะไอ้เหี้ย
เอาแล้วไง
เหี้ยบอกโคพวกกูงี้จริง
ออกหากินตอนกลางคืนมึงเป็นเด็กบ้านเหรอไอ้สัตว์
ไม่ก็ไปพวกงี้กูจริงๆไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยบอกโคอ่ะ
เอานี่ไงจุกเด็กบ้านไงไม่รู้จักไงพี่
มันก็บอกแล้วมันก็บอกว่าอยากโดนบัฟจนหูดับเลยว่ะ ถ้าบัฟก็บอกว่าได้เดี๋ยวกูจัดให้มึงแน่กูรอเพื่อนกูก่อน มันก็ทืบกูแล้วมันก็ฝากกูมาแผลหนึ่งเมื่อกี้
พี่สิงห์สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชาย เออพี่เอาตึงเลยไงพี่เอาปะล่ะเดี๋ยวผมไปใส่ฮูดแล้วไล่กระทืบเลยไหมล่ะ
เออ กูใส่กูเอาแม่งจริงเอาเนี้ยกูไม่ให้แม่งฟาร์ม
เอางี้
ได้พี่เอาดิเอาดิเอาเลย
งั้นเดี๋ยวผมไปใส่ฮูดแล้วไปไล่กระทืบเลยเอาไหม
ไปเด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 บาง
โอเค
ไอ้จุก
ครับพี่
เกาะมึงครบแล้วเหรอ
มี5 ตัวในตัวผมพูดจากใจ
ไม่ในตู้ ในตู้ไอ้เหี้ย
พี่บ๊อบเลยครับพี่
ในตัว
ไม่ห้า
ในตู้ไม่มี
พี่สิงห์สวัสดี
ตัวนี้เกาะดำปะ
ไอ้ไปคันนู้นไปคันนู้นไปคันนู้น
ครับ
ฮะห้าตัวนี้เกาะดำปะไอ้สัตว์ฮะ
ไอ้บาโก กอดำดิแยกกอฟรีด้วยนะ
เหี้ยไม่ยอมทำเกาะนะมึง
ไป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 เดไปเด
อันนี้ทำอะไรต่อเหรอเพื่อน
มาล่าเราแล้ว
บ้านเหรอ
ไอ้เหี้ยกูต้องไปกระทืบซิกซิกว่ะ
ไม่แบบ
ไปเพื่อนเดี๋ยวมา
ไม่